สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับตัวไฟผนังโซลาร์เซลล์แบบส่องบนล่างนะครับ ตัวนี้สามารถส่องบนก็ได้ส่องล่างก็ได้ เป็นแสงเหลืองแบบเหลืองเข้มนะครับ เป็นแสงแบบหลากสี แสงหลากสีสังเกตว่าแสงไฟเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สีเขียวเดี๋ยวเขาค่อยๆไล่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เวลาเราติดเข้ากับผนังแนวกำแพงก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นแสงแบบเหลือง warm white นะครับแผงเนี่ยต้องมืดสนิทนะครับ ไฟถึงจะติดเข้มแล้วก็ติดชัดแบบนี้ อันนี้เป็นแบบ 3 เลนนะครับ2ล่าง 3 2 บน 3 แนวแสงเขาก็จะเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สว่างนะครับ แสงด้านล่างเนี่ยเห็นพื้นชัดเจน แล้วก็ส่องขึ้นไปถึงด้านบนเลย เวลาเราติดเข้ากับแนวรั้วแนวกำแพงใหญ่ๆนะครับ ก็จะเห็นชัดแล้วก็สวยงามมากๆ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน XML Solar นะครับจะมารีวิวนะครับไฟติดผนังกำแพงโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้เหมาะกับบ้านไหนนะครับที่กำลังสร้างบ้านใหม่ แล้วก็ออกแบบบ้านแบบโมเดิร์นนะครับหรือว่าเป็นบ้านเก่าก็ได้เรา renovate ใหม่นะครับกระแสที่ฮิตมากๆตอนนี้ก็คือการที่ใช้ไฟตกแต่งแบบส่องบนล่างนะครับตัวนี้ไฟออกแบบมาส่องบนล่างที่สำคัญเนี่ยเป็นโซล่าเซลล์นะครับไฟโซล่าเซลล์ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยมีนะครับที่จะส่องบนล่างและสวยงามแบบนี้สว่างขนาดนี้นะครับตัวนี้เราออกแบบมามี 2 ไซส์นะครับมีไซส์แบบ 2 LED นะครับสังเกตว่ามี 2 LED แบบนี้กับไซส์แบบ 3 LED แต่สังเกตว่าผมเอามาวางเนี่ยทั้ง 2 แบบแบบละ 3 อย่าง แตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ละแบบนะครับแต่ละไซส์ก็จะมีแสงที่แตกต่างกันนะครับเรามีขายทั้งแบบแสงเหลืองเข้มนะครับแสงเหลืองอ่อนหรือว่าแสง cool white นะครับแล้วก็เป็นแสงแบบหลากสีนั่นเอง เจ้าตัวเม็ดหลอดด้านในก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะครับเวลาการใช้งานของเขานะครับเราจะไม่ได้วางหงายแบบนี้นะครับเราจะแหงนขึ้นมานะครับยึดกับผนังแนวรั้วแนวกำแพงติดตั้งได้เลยนะครับไฟเขาก็จะออกด้านบนแล้วก็ออกด้านล่างนะครับสังเกตว่ามีไฟทั้ง2ด้านนะครับเป็นหลอดเบ้าใหญ่ๆแล้วก็มีเลนส์กระจายแสงแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูด้านหลังอีกทีนึงว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ สังเกตว่าตัว shape ของเขานะครับจะโค้งไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเวลาลูกค้าติดตั้งเนี่ยจะแนะนำให้ลูกค้าเอียงหงายขึ้นด้านบนนะครับเราจะไม่ติดตั้งในลักษณะนี้นะครับถ้าติดตั้งลักษณะนี้เนี่ยแผงจะเอียงลงด้านล่างพอแผงเอียงลงด้านล่างในการรับแสงแดด รับได้เหมือนกันแต่รับได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับดังนั้นควรจะเอนขึ้นลักษณะนี้แต่แนวไฟก็ยังสวยงามส่องขึ้นบนล่างได้เหมือนเดิมนะครับติดรอบๆตัวบ้านได้เลยนะครับโอเคคราวนี้เวลาการใช้งานครับสังเกตด้านหลังเขาก็จะมีจุดแขวนอยู่ให้2จุดนะครับจุดแขวนตรงนี้นะครับให้เราเจาะยึดน็อตนะครับโดยที่ แต่ละชุดนะครับเขาจะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรตัวนี้ก็คือเขาจะเอามาให้เรา mark จุดในการเจาะทำให้เราสามารถติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับนอกเหนือจากตัว mark จุดตัวนี้แล้วนะครับเขาจะมีตัวคู่มือนะครับคู่มือในการใช้งานนะครับ แนะนำให้เรากดเปิดการทำงานก่อนนะครับ เจาะยึดน็อตแล้วก็แขวน แต่สำหรับใครที่ไม่อยากเจาะยึดน็อตนะครับ สังเกตว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเขาเป็นพื้นที่เรียบ แล้วก็มีพื้นที่พอสมควร เราสามารถใช้กาวสองหน้า 3M สีแดงนะครับสำหรับแปะภายนอกนะครับ แปะ outdoor เนี่ยแปะให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็แปะเข้ากับผนังปูนเรียบนะครับ ไม่เอาหินกรวดล้าง ไม่เอาผนังที่เป็นผนังที่มีร่องรอยในการ ยึดนะครับ เช่น ผนังไม่เรียบหรือว่ามีปูน โน้มไปโน้มมาแบบนี้จะแปะไม่อยู่นะครับ ต้องเป็นผนังเรียบนะครับ ก็สามารถติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับ เวลาใช้งานเรากดตรงนี้ครับ ปุ่มสีดำกดเปิดให้มีเสียงสวิตช์ดังแบบนี้นะครับ เป็นเสียงสปริง เปิดครั้งแรกครั้งเดียว สังเกตว่าไฟจะยังไม่ติดนะครับ ผมเปิดแล้วไฟจะยังไม่ติด ไฟจะติดอีกทีก็ต่อเมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดสนิทนะครับ เหมือนเดิมผมจะเอากล่องปิดแผงเขานะครับ แล้วลองสังเกตว่าตัวไฟติดไหมนะครับ โอเค แบบนี้ครับ นี่มีไฟติดแล้วนะครับ บนล่างเลย ดังนั้นนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ทุกตัวเนี่ย ก่อนที่เราจะไปตากแดดติดตั้งเนี่ย ผมจะแนะนำให้ลูกค้านะครับ คว่ำลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดไว้ก่อนนะครับ อันนี้บังเอิญผมกดเปิดไว้บางตัวแล้ว สังเกตว่า พอเรากดเปิดไว้เนี่ย เมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดสนิท ไฟก็จะเริ่มติดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า แต่ละไซส์นะครับ ก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมเก็บคู่มือให้เห็นแสงไฟชัดๆนะครับ ทุกกล่องก็จะมีตัว mark นะครับสำหรับเจาะยึดนะครับ ตัวไซส์ใหญ่ก็จะเป็น mark ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีชุดซองน็อตนะครับ เป็นตัวพุกพลาสติก แล้วก็ตัวน็อตสำหรับเจาะยึดแขวนได้สำหรับใครที่ไม่อยากใช้กาวสองหน้า 3M จากเจาะยึดแขวนก็เจาะได้นะครับ สังเกตตัวไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามาใกล้ๆกันให้ดูแนวแสงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแสงเหลืองเข้มนะครับสำหรับใครที่ต้องการขับแสงของแนวกำแพงให้เห็นแสงเหลืองชัดเจนนะครับ สามารถใช้ตัวเหลืองเข้มได้ จะใช้ตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้อยู่ที่ว่าไซส์ของแนวกำแพงว่าใหญ่มากเล็กน้อยขนาดไหนนะครับ หรือว่าใครชอบอ่อนๆนะครับ ออกแนวมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นก็สามารถใช้แสง cool white ได้นะครับ ใครชอบสีสันหน่อยเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมเป็นบังกะโลนะครับ ใช้เป็นตัว RGB ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น RGB แสงจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ สวยงาม ยิ่งเราติดหลายตัวเนี่ย แสงก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีกันไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ได้เปลี่ยนพร้อมกัน เพราะว่าตอนไฟเริ่มติดเนี่ยเขาไม่ได้ติดพร้อมกันซะทีเดียวนะครับ ไฟจะเริ่มติดอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์มืด แผงพอเจอแสงสังเกตว่าไฟจะดับทันทีนะครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์มืดสนิทไฟถึงจะเริ่มติดเป็นสีของแสงตัวเองที่เราเลือกไว้ ดังนั้นใครชอบแสงแบบไหนก็สามารถเลือกใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราไปดูแสงจริงด้านหลังกันนะครับ ว่าแต่ละแบบสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นภาพรีวิวแสงจริงนะครับของตัวไฟผนังรุ่นที่ส่องบนแล้วก็ส่องล่าง อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ2 LED ด้านบน 2 LED ด้านล่างแต่เป็นเม็ดใหญ่นะครับตัวริมสุดตัวนี้เป็นรุ่นหลากสี สังเกตว่าไฟเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นสีแดงเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนสีวนกันไปนะครับตัวกลางจะเป็นแสงออก warm white นะครับแสงออกจะเป็นเหลือง 3000K นะครับสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวริมสุดครับเป็นเหลืองเข้มนะครับตัวเหลืองเข้มตัวนี้เวลาสะท้อนกับตัวผนังก็จะเห็นชัดขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย ก็อยู่ที่ความชื่นชอบนะครับของแต่ละคน ใครที่กำลังสนใจมองหาไฟผนังโซลาร์เซลล์แบบนี้อยู่นะครับส่องบ้านแบบ modern luxury นะครับส่องบนส่องล่างติดกับผนังได้เลย แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านหน้ารับพลังงานจากแสงแดด ไม่ต้องเดินสายไฟบ้าน ประหยัดค่าไฟ ติดเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืด อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อทางร้านนะครับ ทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับ กดสั่ง Shopee Lazada ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตาม Channel ของทางร้านไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูกันอีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปแบบนี้นะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนไปหาทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ
สำหรับงานนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจติดตั้งไฟโซล่าเซลล์นะครับก็สามารถส่งรูปภาพนะครับบริเวณที่ลูกค้าต้องการติดตั้งนะครับรอบๆตัวบ้านส่งมาที่ทีมงานได้เลยนะครับ add ไลน์นะครับสแกน QR code หรือว่าจะโทรมาสอบถามนะครับส่งรูปหน้างานให้เราแนะนำได้ แล้วก็เรามีทีมติดตั้งทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้ทางร้าน XML Solar ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ